ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนะผมมีอะไรจะสารภาพด้วยแหละ คลิปดองเราแย่ซะเหลือเกินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่ว่าเราขอมาถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกิจกรรมเขาจะหมดแล้วนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเกม Ragnarok เนี่ยเขามีกิจกรรมตีบวกเพิ่มมาเข้ามานั่นเองก็หมดวันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นว่าวันที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันพฤหัสที่เขาจะปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองปิดปรับปรุงนั่นเองนะฮะไม่ใช่แบบปิดปิดเกมปิดปิดนี้ไปเลยนะไม่ใช่นะ มันมี patch ไหนไม่รู้แหละที่เขาไอเขาปิดปรับปรุงแล้วของมันหายนั่นเองนะก็คือไอตัวนี้นั่นเองครับผมซึ่งบางคนก็ตีบวกสี่บวกห้าไปแล้วขายทีนี้เออเขาก็ร้องเรียนกันใหญ่อะไรประมาณนี้ก็เขาก็เลยแจกชดเชยมาให้เราตีบวกเอง <laughs> เพิ่นว่าของผมไม่ได้ตีบวกนะสิเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ได้ของมันแบบฟรีๆสองอันสองชิ้นเลยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยก็ตั้งใจว่านั่นในไหนๆแล้วก็รอตีบวกช่วงนี้ก็มีกิจตีบวกมาให้ด้วยงั้นเราก็จัดไปดีฮะรออะไร <laughs> เรามีอยู่สองชิ้นนะนะเราเรียกได้ว่าโอกาสสำเร็จอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ไม่มีขายด้วยแฮะมีอยู่ฮะแต่ว่ามันก็แพงเสียเหลือเกิน ชีตรงนี้ก็ยังมีอยู่นี่ไงฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แพงจัดเลยนะเอาเป็นว่าเราใช้อีลูธรรมดาแล้วกันนะในการตีบวกแหมโอกาส เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีเสียวสันหลังแวบๆอยู่นะเราจะเป็นคน สี่เปอร์เซ็นต์ ในนั้นหรือเปล่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งใน สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็จัดไปอันอย่างแรกเลยครับผม สำเร็จว่ะเฮ้ย มันบวกหนึ่งได้ฮะแต่ว่า เราขอตัวนี้ไปใช้ก่อนแล้วกันนะฮะขอเอาไปใช้ก่อนนะเออเราถอดมาเราถอดมาเราถอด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 ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเราได้บวกหนึ่งมาแล้วนะซึ่งถ้าเรายิ่งตีบวกก็มันมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เวลาเราตีมอนใช่ไหมเราก็จะได้เลือดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการอัปเกรดเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้มันบวกหนึ่งก็เพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเราเอาตัวนี้มาแทนแล้วกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้เราก็จะใช้โอเคอันนี้ก็จัดไปฮะถ้าแตกตั้งแต่บวกหนึ่งก็โอเคได้อยู่งั้นเราต้องข้ามขีดจำกัดแล้วฮะเรามีบวกหนึ่งถึงสองอันเราต้องเอาบวกสามเอ้ยไม่ใช่บวกสองต้องมาได้ว่ะบวกสองได้ฮะบวกสองยังรอดอยู่งั้นก็ต่อไปฮะเพื่อประกันความชัวร์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่บวกหนึ่ง โอเคเราเอาบวกหนึ่งมาตีบวกจัดไปฮะ โอเคยังติดอยู่โอ้ใช้ได้งั้นก็ในเมื่อเรามีบวกสองสองอันแล้วจัดไปฮะบวกสามมันต้องมาแล้ววะเอ้ยมาจริงว่ะเอาเป็นว่าเพื่อความชัวร์เราเอาตีบวก สามเก็บไว้ก่อนนะเอาบวกสองมาตีบวกเป็นบวกสามนั่นเองนะครับผมเพื่อที่โอเคอืม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นของเราอยู่นะในเมื่อมีบวกสามทั้งสองอันแล้วบวกสี่ต้องมาแล้ว ซื้อ ยังได้อยู่ แต่บวกค่านี่ rate สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ หายไปเยอะมากเลย เอาเป็นว่าเราขอ save ไปก่อนนะกันนะ เราได้บวกสี่มาแล้วฮะ แล้วก็ตีบวกเข้าไปฮะ มีคนตีบวกเมื่อกี้ยังไงเอ่ย ยังติดอยู่ ในเมื่อมันเกิดขึ้นสักขนาดนี้ก็จัดไปฮะ บวกห้าจะมาหรือ เฮ้ย จะมาเฮ้ออ้าว ถ้าคนผู้ชมเห็นเมื่อกี้ก็เราตีบวกได้ แล้วก็มีคนตีบวกแตก <laughs> ตามกันมาติดๆเลยงั้นก็ในเมื่อเรามีบวกห้าแล้วเราก็ต้องเสี่ยงไปฮะ อ้าว อันนี้แตกซะงั้นเค อย่างน้อยๆก็ยังมีอยู่อีกชิ้นหนึ่งอยู่ อ้าวไม่ได้ ต้องถอดออกมาก่อน อีรูผมไม่พอฮะ ต้องรวมอะรวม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 อีรูอยู่ไหนเนี่ย อ่า นี่ไง โอเค เรามีหกก้อนแล้วฮะตอนนี้ งั้นเราก็ต้องตีบวกเจ้านี้ให้มาเป็นบวกค่าเท่าๆกันนั่นเองอะแต่ถ้าระหว่างทางถ้ามันแตกก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่ายังไงก็เราก็ได้แล้วนะ เออ เราได้สมหวังบวกห้าแล้วนะ บวกสามไปเลยครับผมต่อเนื่องแบบติดหนิด โอ้ มันผ่านมารวดเร็วเหลือเกิน อืมบวกสี่แล้วอะ บวกห้าต้องมาแล้วแหละฮะ เออ เราไม่มีอะไรจะ โอ้มันมีบวกห้าสองอันแล้ว เราต้องเสี่ยงแล้วฮะสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ถ้ามันได้ก็คือได้นะครับผมตอนนี้คือมีใครตีบวก อ้าว จัดไปดีครับผม มีคนเปิดให้ก่อนฮะ อ้าว เฮ้ย <laughs> เราได้บวกหก ตอนนี้เรามีอยู่สองชิ้นนะ บวกหกและก็บวกห้านั่นเองแต่ว่าอีรูผมหมดแล้ว งั้นเราก็ซื้อแถวๆนี้แหละนะฮะ ดูสิร้านที่ถูกที่สุดโอลิไม่ได้เงี้ยที่หาได้ตอนนี้คือ เจ็ดหมื่นห้าครับผมนะ ถูกสุดแล้วนะณตอนนี้อันนี้แปดหมื่นไม่เอาครับผม โอเค งั้นเราไปซื้อข้างในก็ได้ เพราะว่าข้างในก็ราคาเดียวกันนะเจ็ดหมื่นห้าโอเค งั้นเราก็ไปตังเราก็ยิ่งมีน้อยอยู่ด้วยนะ แปดหมื่นอ้าวอ๋อนี่ไงร้านนี้เออเจ็ดหมื่นห้าหนึ่งชิ้นมาก่อนเลยครับผม เอาเป็นว่าเราค่อยๆซื้อเลยกันนะฮะ ตอนนี้เรามีบวกหกแล้วเอาบวกห้ามาตีก่อนได้ถ้านายได้บวกหกฉันก็จะซื้อต่อนะ โอเคนะ ไม่มีใครตีบวกเหรอ มีหรือเปล่า เขารอให้เราเปิดละสิ งั้นเราก็เปิดก็ได้ฮะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเค <laughs> แหมเราสิ้นสุดกันที่บวกหกนะครับผม โอเค พอแล้วไปตัดคลิปก่อน <laughs> คลิปดองเยอะมาก